สวัสดีครับโชโก้นะครับผมก็อยู่กันใน part ที่ 3 ของ Resident Evil Revelation 2 Episode 1 นะฮะ ปะ part ที่แล้วก็ได้ทำการกำจัดตัวบ้าเลยก็ไม่รู้นะครับ โอ้ผมก็ลืมมัน quick turn ได้โอ้ลืมเลยวะ โอ้โห ไม่มี molotov เลย มืดมากด้วยมีแสงไฟจากอะไรไม่รู้อะ คืออะไรวะ แป๊บนะ โอเคไม่มีของ เฮ้ยทำไมมันกระตุกทำไมมัน save มีแล้ว กูกระสุนปืนเมื่อกี้พลาไปสักเกลี้ยงเลย แล้วผมต้องเดินทางไหนในแผนที่กูก็ไม่มีนะฮะ ทางนี้มั้ง ทางไหนวะ อู้ เฮ้ยแต่ผมชอบนะชอบบรรยากาศแม่งว่ะเจ๋งดีชอบ สยองสยองเงี้ยแหละมัน มีอะไรไหมครับ โอ้มีกูได้แผนที่แล้วโอ้ นี่แหละสิ่งที่ข้ารออยู่เลยล่ะโอ้ผมรู้สึกว่าเป็นภาคเป็นครั้งแรกเลยผมอยากได้แผนที่มากเลย ปกติเล่นกี่ภาคก็ไม่อยากจะใช้แผนที่ไม่สิปกติแม่งจะให้แผนที่มาอยู่แล้วอะครับ กูอะไรมันมากัดเท้าจังเลย ไปได้ไหมไม่ได้อีก โอ้โหเฮ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เฮียกระสุนไม่พอไอ้บ้า สงสัยต้องแอบปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟทางนี้ทางนี้ทางนี้ นาตาชานาตาเลีย เรียกครบทุกชื่อแล้ว แอบ อยู่ไหนแล้ววะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมีของอ่ะ อ้อมไปเก็บได้ไหม เสียงมันอยู่แถวนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหแม่งเดินมาตรงนี้อีกจะเก็บยังไงวะ ไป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  อย่าเห็นนะเว้ย ไว้หูหนวกนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วมาแค่นี้แหละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นาตาชานาตาเลียมาเร็วเข้าเร็วติดท่อนซุง เยี่ยม โอ้มีตัวเดียวพอนะผมไม่เอาตัวที่สองแล้วนะขอร้องละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอา โอ้โหมาอย่างเยอะ วิ่งแล้วกู โอ้ไม่มีเวลามาปลดหีบแล้ว มาแล้วไปแล้วเฮ้ยบ้า หนี
やっと抜けられそうだ。
มาเลยหนีก่อนเด็กอีกเฮีย แม่งตามอ่ะโอ้โหตาม วิ่งเหอะวิ่งเหอะไปเหอะไปเหอะไปเหอะเร็ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยกูจะไปสู้ยังไงวะ
あの化け物ども、ウロボロスウイルスの特徴があった。
โอเค
ウロボロス？
恐ろしいウイルスだ。2年前に悪い奴らがアフリカでばらまいた。しかし一体誰がこの島に持ってきた。
ลืมเก็บกล่องไปกล่องหนึ่งเลยว่ะโอ้แม่งสึกตูมันดันตกมาตรงหน้าผมเลยอ่ะโอ้โหจะไปหลบไงวะ <laughs> ตกใจ คอแก
この鍵なら壊せそうだ。
ฟันไม่ได้ยิงละโอเค กล่องเหมือนเกมดราก้อนด็อกมาเลยนะ <laughs> ขอโทษนะถ้ามันผมเพ้อไปหลายเกมผมเล่นเยอะมากจริงเกมค่ายแคปคอมเนี่ย โอ้โหมืด มืด มันจะมี <laughs> อะไรหล่นมาอีกวะ โอ้โหมืด โน้ต เอาไปทางไหนอะอ๋อทางนี้ทางนี้ โอเค ลงไปเลย โอ้โหข้างหน้า ข้างหน้าเลย โอ้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียวนะฮะแม่งมาสองคน เอ้ยสองตัว โอ้โห มันบังคับสู้วะเนี่ยโอ้โหเยอะไป เยอะชิบหายเลย อ๋อไฟบอทเทิล จัดให้เลยสัตว์เอ้ย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ เล็งสวยๆนะฮะ คุยอย่างแม่ง ต้องบู๊ อ๋อแพ้ไฟ โอ้โห เยี่ยม เฮ้ยโอ้ ตกใจเสียงหลอมละลายไอ้บ้า ตรงนี้มีอะไรปะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับโอ้มีทางรอดเลยครับ นาตาชานาตาเลียต้องพึ่งเธอแล้วล่ะครับ เดี๋ยวทางนี้ ก้มเข้าไปสิ โอ้มี herb ด้วย โอ้มี custom part แต่ต้อง ปลดล็อกให้แบร์ไว้ก่อน เข้ามาเลยแบรี่เร็วเร็วเร็วเก็บ โดมันให้หมด เราจะอ๋อเข้าใจละ อย่างนี้อย่างนี้ โถแบรี่มึงเอื้อมก็ถึงมั้งลุง <laughs> อ่ะค่อยๆวาง ค่อยๆก้มค่อยๆปีนค่อยๆเก็บ ทำไมท่าวิ่งมันตลกจังวะ ถึงยังเนี่ยเฮ้ย โอเคมาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วหรือเปล่า โอ้ยไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ เดี๋ยวมันผสมได้เปล่าวะ อ๋อชื่อนาตาเลียกูก็เรียกนาตาชามาตั้งนาน Capacity อันนี้เพิ่มบรรจุความบรรจุกระสุน Quick Load โอ้ damage ใส่ได้ ติดหมดเลยแล้วกัน โอเค ที่ผมไม่เลือกอัพแมกนัมเพราะว่ากระสุนแม็กไม่มีไงครับ <laughs> รอผมได้กระสุนก่อนแล้วค่อยอัพเนอะอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
やっと見えてきたな。
โอ้ค่อยๆได้ดูนะ โอ้ มาสาวน้อย
通信塔はこの先だ。
ให้อยู่ข้างหน้าแต่ก่อนจะไปนะครับมีของปะ โอเคไม่มีเนาะปะ Let's go มันจะจบตอนหนึ่งหรือยังครับเนี่ยโอ้โห ลงๆแบบนี้แม่งต้องมีเรื่อง อะไรอ่ะ ได้ยินเสียง อะไรวะ โอ้โหตกหน้ากูเลย มันต้องยิงจนกว่าไอ้ส่วนก้อนเนื้อจะโผล่มาโอ้โหมันจูออนไปเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว ยิงยิง โอ้ก็ป่าไม่ยากนะแต่ทำไมรอบแรกมันยากจังวะ เฮ้ยโอ้โหใกล้ไป ไอ้เหี้ยไอ้บ้า เอ้ยไปทำอะไร นาตาเลีย ผมไปเลย โอ้โหมันก็ใกล้กูไปนะเฮ้ยแม่งตกใจ ไม่มีโอเคโล่งทางบ้านแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว แล้วไง เก็บของครับ ปีนได้ อันนี้ปีนแล้วออกมาข้างนอกมันต้องมีอะไรบ้างดิอ๋อนี่ไงเจอคันโยกแล้ว ไม่มี power
ダメか。電源はどこだ？
แล้วพากูเข้ามาทำไมวะ โอ้โหจะใช้แรงเลยเหรอพี่ต้องใช้คริสแบบเนี้ย
うん。扉をぶち破るしかないな。
เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะโอ้โหเพียบ
やれやれ、大歓迎じゃ。
อยู่ไหนอะเนื้อมันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะเยอะ เนื้อแม่งอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลยเฮ้ย อ๋อเจอแล้ว โอ้โห โอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อนลบอุ้ยเจ็ด โอ้โหตั้งสติแป๊บ ไปแล้ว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  โอ้โหเดินได้ทุเรศมาก ลบไม่พ้น โอเคโอ้ วายเตือตัวเดียวก็ง่ายดีแบบนี้ กรวนอีกแล้วนะครับ โอ้ โอ้ย โอ้โหเกลี้ยง เพลงยังบิ้วอยู่ไหนวะ ไปแล้วเฮ้ยเหี้ยเสียเวลา อย่าได้โอ้โห โอ้อยู่ที่เท้าเลยเว้ย โอเค เกลี้ยงไหมครับกระสุน นี่บดล็อก บิวกูอีกแล้วเพลง กระสุนกระสุนขอกระสุนเลยนะ ไอ้นี่ก็ได้ เฮ้ย โอ้เจอแล้ว กด
これでクレーンが動かせるはずだ。
โอ้ ใจเกือบวายแม่ง โอเควิ่ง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  เฮ้ยตรงนี้เคลียร์หมดแล้วไม่ต้องมาแอบโผล่เกิดใหม่หรอก โอเค กด ดึง จึงเขาให้ บ้า
よし、手間取ったようやく開いたな。行くぞ、急げ。
Who is master unlocking now? แบรี่เขาล้อจิวครับ <laughs> เพราะจิวคือ master of unlocking เว้ย ว่าแต่ เสียงโอ้โหเพียบไปเถอะ วิ่งดิ
大丈夫か？
แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะภาคนี้เป็นภาคแรกที่เราได้เล่นแบรี่แบบจริงจังครับเพราะว่าภาคอื่นๆเนี่ยเนื้อเรื่องหลักไม่ได้เล่นเลยนะ ก็ดีเหมือนกัน กระโดดกระโดดกระโดด
やれやれ、遠回りしたな。最悪だ。
<sighs> นั่นสิ กูจะผ่านมาได้ เปิดประตู แคลร์มอยล่า where are you Where did they go?
これはあの子の声だ。
モイラ、どうだった？ダメ。これ壊れちゃってるみたい。仕方ないわ。ボセクへ向かいましょう。ほんと最悪。
確かに最悪だ。半年前の録音じゃないか。どこにいる、モイラ。
娘の名前はモイラ。
ああ、どうして？おい、どうした？大丈夫か？
モイラ。モイラは死んだ。
何？
次回の「リベレーションズ2」は。
あの塔に行く途中でモイラと一緒になったの。
そこに案内してほしいんだが、できるか、ナタリア。
ウイルスを投与したと言ってたわ。
あの塔で落ち合おう。
ここなのか、ボセクとかいうのは。
怖がらないで。
ま
โอเค จบตอนหนึ่งไปแล้วครับ โอ้โห โอเค ตื่นเต้นดีว่ะ ก็ สัปดาห์หน้าเขาจะปล่อยตอน2ครับ ผมก็ว่า จะรีบซื้อมาเลยนะฮะ ส่วนผู้หญิงที่ชื่อนาตาเลียเนี่ย เธอบอกว่ามอยล่าตายแล้ว แม่งตายได้ยังไงวะ ก็ผมก็เพิ่งเล่นมาเอง อาจจะมองเห็นอนาคตก็ได้นะครับ <sighs> สั้นจัง3 part เอง <laughs> ก็ เอาเป็นว่าเอาไว้จบ ขอจบ episode 1เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ เอาไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ episode 2นะฮะ บ๊ายบาย